It's my baby.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐพร หมื่นทัน ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สิบแปด วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับมะนาวสมุนไพรไทยที่ควรรู้จักค่ะ
Touching you slowly.
มะนาวมีลักษณะเป็นพุ่มที่คนไทยนิยมปลูก สูง สองถึงสี่ เมตร ถูกจัดเป็นผลไม้สกุลส้ม ลักษณะเป็นรูปไข่หรือรูปรียาว มีปลายใบแหลม โคนใบที่มน มีปีกแคบและขอบใบหยัก นอกจากนั้นยังมีต่อมน้ำมันกระจายอยู่ตามผิวใบ ผลมะนาวมีรูปทรงกลม ผิวเรียบ เกลี้ยง ผลอ่อนมักจะมีสีเขียวเข้ม เมื่อแก่ผลจะกลายเป็นสีเหลือง มีรสเปรี้ยวและเปลือกบาง ภายในจะมีเนื้อแบ่งออกเป็นกลีบๆ ชุ่มน้ำมาก นอกจากนั้นมะนาวมีเมล็ดกลมรี สีขาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เมล็ด นิยมใช้เป็นเครื่องปรุงรส นอกจากนั้นยังมีคุณค่าทางโภชนาการทางการแพทย์อีกด้วย ต่อไปเป็นสรรพคุณของมะนาวค่ะ หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะแก้วิงเวียนหลังคลอดบุตร สอง แก้อาเจียนเป็นลมหลังเมาเหล้าได้ สาม รักษาโรคความดันโลหิตสูงและต่ำ สี่ ช่วยในการเจริญอาหาร แก้ลมเงียบ เป็นยาแก้ไข้ขับเสมหะ และลดอาการไอได้ค่ะ
ห้า
ยังช่วยรักษาโรคและกระปิดและกระเปิด และโรคเลือดออกตามไรฟัน เพราะมะนาวมีวิตามินซีสูงมาก นอกจากนั้นยังช่วยบรรเทาอาการเสียงแหบเมื่อคุณใช้เสียงเป็นเวลานาน และยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส บำรุงสายตา บำรุงโลหิต ต่อไปนะคะคือผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรมะนาวค่ะ ผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรมะนาวนะคะ มีมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้จะยกตัวอย่าง ห้า ตัวอย่างที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยและเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือผลิตภัณฑ์ล้างจาน สอง ผลิตภัณฑ์เกลือขัดผิวผสมมะนาว สาม ลูกหอม สี่ ยาอม และ ห้า น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการนำเสนอมะนาวสมุนไพรไทยที่ควรรู้จัก หวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์แก่คนที่รับชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ